อืม อ่ะปืนอย่างนั้นเหรอ ปืนแห่งโชคชะตา ซื้อเลย ไม่รอช้า กดสนใจ เอาล่ะ ได้เวลาลุยครับ อ้าว ในที่สุดกันเก็บอดออมอุตส่าห์ซื้อปืนมาได้ฮะ <laughs> อ่าไม่ได้เจอกันตั้งนานเป็นสัปดาห์นะครับเออผมเรียกไงดีฮะ ขออภัยที่หายไปเป็นสัปดาห์กว่าๆนะฮะ พอดีผมเอ่อหนีไปฟาร์มเอ่อ เปิดมาผมโดนไล่ล่าเลย อย่างนั้นเลย โอ้เบอร์คณาเป็นไปไม่ได้นะ <laughs> ปกติ หกสิบเปอร์เซ็นต์ไหนบอกมันบอกว่าหกสิบ เออเฟสแรกจับไปฮะ โอเค ขอบคุณที่ช่วยฮะ อ่า <laughs> เปิดมาผมก็จะจบเกมไปในเสี้ยววินาทีเออ เครียดเลย รู้สึกเครียดนะกับปืนนะที่ผมได้มา โอเค เสร็จสิ้นภารกิจ ปั่นไฟฮะ ปั่นไฟใกล้เสร็จแล้ว เออ ปืนแห่งโชคชะตา คิดว่าโชคชะตาไม่ไม่เข้าข้างผมแน่นอนฮะ ผมคิดว่านะน่าจะโดนแกล้งแน่ ปั่น นั่นไง หวังว่าโชคชะตาไม่เล่นกับผมนะ นั่น <laughs> เดี๋ยวผมไปช่วยก่อนนะฮะแป๊บนึง อ่า ปั่นไฟ โดนแขวนอีกแล้วเหรอฮะ โอ้ รอบนี้เจอ killer ดุดุ
One hour later.
มาฮะช่วยปั่นไฟ เสียเวลาการช่วยคนนิดหน่อยนะฮะ ไม่เป็นไรฮะ ผมก็เหมือนไอเรียกไอเดียผมเหมือนเหมือนไอจอมพลังนะฮะ โอเคเออเออเขาบอกอะไรนี่ โอเคฮะ รับทราบข้อมูลฮะ ในเวลาจัดการและลุยและสำรวจพื้นที่ว่าเครื่องปั่นไฟยังมีตรงไหนอีกฮะ ตรงนี้ โอ้ ตอนแรกจะมากะว่าจะมาดู ไม่คิดว่าจะโดน <laughs> เจสันโวฮีฮีมาไล่ล่ากันนะครับเนี่ยเจอไปนะฮะไอ จากเจสันเอาอ่าฟอร์เทเกนใช่ไหมล่ะฮะ เขาเกษียณอาจจะมาอยู่เกมนี้ก็ได้ฮะนะฮะ หรือว่าอาจจะเป็นคนขายเนื้อก็ได้ เราบังเอิญบุกเข้ามาในพื้นที่ของเขานะครับ หนึ่งมัดฟิลฟรีฮะ ติดตันไปสิฮะ เฮ้ยเฮ้ยกระแพงเกือบฮะ เกือบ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  hitbox ปืนนี้มันยังไงกันแน่เนี่ย เออผม นัดอีกนัดนึง อีกนัดนึงฮะ หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็โอเคนะฮะหกสิบเปอร์เซ็นต์แต่สี่สิบเปอร์เซ็นต์อย่าเข้าโอ้โหสี่สิบเปอร์เซ็นต์ทีฮะ ปืนแห่งโชคชะตา โชคชะตาที่จะทำให้ผมโดนแขวนเร็วขึ้น เออ โดนแขวนแล้ว เฟสสองนะฮะ โอโอเคฮะรอรอเกือบสามสิบปีนะฮะกว่าจะมีคนมาช่วย เอาโอเคครับนึกว่าจะเล็งผมโอ้ประตูทางออกเปิดแล้วฮะเปิดแล้ววันนี้เราต้องรอดนะฮะหลายหลายตอนแล้วที่เราไม่รอดนะฮะเปิดประตู เปิดประตูสู่อาเซียน โอ้ เอ่อ ไม่มีอ้าว ผมกำลังงงเลยว่าปืนมันใช้ยังไงกันแน่นะเพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆเลยนะฮะ ในคืนมาห้าร้อยสิบบาท โอ้คุ้มค่า
Two hours later.
มาจัดจัดรอบสองนะครับ <laughs> เออผมไม่ต้องทำเสียงอย่างนี้ก็ได้ฮะผมกลับมาใช้เสียงปกติดีกว่านะ น่ารักไหมฮะ นี่ถ้าน่ารักก็คอมเมนต์ผมด้วยนะ <laughs> อืม ยุกยุกยุก อืม ปั่นเป็นชั่วโมงกว่าจะเสร็จฮะ <laughs> ขึ้น time event เหลือเกินถ้าผมจะไม่ผิดนะเครื่องปั่นไฟก็น่าอยู่ตรงนั้นด้วยสินะฮะ อืมถ้าผมเดาไม่ผิดนะนั่นใช่ด้วยฮะ ดีนะขอไม่ random เท่าไหร่นะอัปเดตหน้าอาจจะ random ก็ได้นะฮะ เพ่งสมาธิเสร็จสิ้นฮะ หมดไปกับสองหรือสามนาทีในการปั่นหนึ่งเครื่องฮะ แล้วผมสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่ กำลังทำให้เกม fail เฮ้ยเอา jump scare เอ้ยเกลือ เส้นพายาง หมดคำจะพูดฮะหมดคำซีพูดเมื่อกี้ ช็อตเมื่อกี้ หมดคำซีพูดครับ ตอนนี้ผมพูดภาษาพื้นบ้านเลยนะฮะ หมดคำซีพูดเมื่อกี้ เออ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะบางทีสี่สิบเปอร์เซ็นต์นั้นนะมันแกล้งผม เออเพื่อนฮะขอบคุณฮะถึง โอ้โหขอบคุณฮะเพื่อนที่ เสียสละให้ผมแต่ผมกำลังโดนไล่ล่าจากอัศวินยุคไหนก็ไม่รู้นะฮะ ตอนนี้ ผมจะรอดหรือไม่เรามาลุ้นกันนะฮะ เอ่ออุ้ย jump scare เกมนี้มันเป็นอะไรกับ jump scare ผมบ่อยเหลือเกินนะเกมนี้โอ้โห เสียงก็ไล่หลังผมมันเหลือเกินเสียงดับเสียงฟังเทียบหูฟังระเบิดแน่นอนครับถ้าปรับเป็นเสียง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะถ้าไม่เชื่อก็ลองดูก็ได้ฮะ เสียงแบบเหมือนนิวเคลียร์ลงโอโอ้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 สหายเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะ ปืนหนึ่งนัดไม่โดน ปืนมันยังไงกันแน่ฮะ น่าน่าจะมีสุเอ่อ ผมเครียดกับปืนนะปืนที่ซื้อมา เจ็ดพันห้าร้อย เหลือเกิน โอ้เพื่อนฮะขอบคุณฮะ นายล็อกสองแล้วนะนายหรือ โอ้ขอบคุณฮะ นายหรือเธอเนี่ย กับดักเยอะเหลือเกินฮะเกมนี้อ่ะ อืมโอ้เพื่อนกำลังลำลำบากฮะ อย่างนั้นเราต้องเป็นพระเอกปืนร้อยนัดฮะ <laughs> ข้อดีปืนปืนนี้กระสุนนะ infinity นะฮะ แต่ว่าแบบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็แบบนั่นแหละฮะ โดนตัวเองด้วย กระสุนด้านมากฮะ hitbox ปืนมันยังไงกันแน่ฮะ น่า <laughs> เริ่มไม่อยากใช้ปืนแล้วฮะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆฮะ คิดว่ามันน่าจะโอกาสแบบ น่าจะสลับกัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผมโดน damage อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่าจะไม่โดน damage ฮะ ผมคิดว่านะ โอ้ เอ phase สอง เรียบร้อยฮะ หรือเปล่า ลืมนับจำนวนนะ phase ทันทีเลยฮะ
Twenty-four hours later.
มาสู่รอบสามครับ นี่ให้โอกาสแก้ตัวนะปืน ได้โปรด กรุณาเป็นประโยชน์ให้ผมเถอะนะ ขอขอผมแบบได้ใช้แบบคุ้มค่าราคาแบบ เจ็ดพันห้าร้อย ที่ผมซื้อมาสักทีเถอะฮะ ผมอุตส่าห์เก็บอดออมจากการเอ่อ เจ็ดพันห้าร้อย ที่ผมอุตส่าห์เก็บมาจากแอบ แอบจิ้งเงินผัวมา เช็ค เช็ค ออกเสร็จฮะ <laughs> อย่างนั้นเราต้องช่วยเพื่อน ทำไมได้ยินเสียง โอ้ เฮ้ย เดี๋ยวผมเกี่ยวอะไรฮะเดี๋ยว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 ผมแค่มาดูเมื่อกี้ เดี๋ยวเกี่ยวอะไรฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เกลียด hitbox เกมนี้นิดหน่อยฮะ ไอตอน เรียกไงดี เออ phase แรกทุกทีอ่ะโอ้ย เจสันฮะ เป็นอะไรกับผมฮะเจ้ากรรมนายเวรเหรอ ไม่ใช่ผีช้อนนะฮะ เดี๋ยวอันนั้นนะใครนะ อะไรนะ ให้ความร่วมมือกับมา killer เหรอฮะ เดี๋ยวสิฮะ สงสัยแอบวางแผนแอบมาติด เงินใต้โต๊ะกันแน่นอน ติดติดเงินนะได้สิบบาทหรือยี่สิบบาทแน่นอนฮะ แบงค์เดียวคือจบงานแน่นอนฮะ โอเคดุดได้แล้วฮะ ในเวลาเพน วิ่งสี่คนโลยอย่าฟาด ดีนะผมเอา perk กันกันล่วงมาหนึ่งได้หนึ่งครั้งแต่ว่าเสียดายใช้ได้แค่ครั้งเดียวฮะ แต่ก็โอกาสไม่มีเสมอไปหนึ่งมัดโดนเต็มๆฮะ ผมยังงง hitbox ของปืนอยู่ฮะ ว่ามันสรุปยังไงปืน ผมเหนื่อยใจน่าจะไม่ใช่หกสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะ stun แล้วฮะ น่าจะหกสิบเปอร์เซ็นต์ที่ผมจะนอนนอนกับพื้นมากกว่านะ อันนี้ก็ช่วยผมบ้างเถอะฮะ นำทางซะเหมือนเลยนะ เออเอ้ยหลอดหลอดหลอดดิ้นใกล้เต็มแล้วฮะ เอ้ยอีกนิดนึงกามาเต คุณเนนาไซ กามาเต ได้เวลาลุยฮะ เข้าหน้าต่าง นี่สนะไม่โอ้โห ปืน โอ้ย ปืนปืนแห่งโชคชะตาแต่โชคชะตาเล่นตลกกับผมฮะ เหนื่อยใจ และท้อและเครียดฮะ เครียดเรื่องปืนที่ว่า hitbox มันเป็นอย่างนั้นฮะ โดน damage ไม่ว่าฮะแต่ hitbox มัน หลายนัดเหลือเกินฮะเอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว no โอ้ หมดคำสี่พูด เจสันฮะ ขอสอบถาม คิว ไอ เอ หน่อยฮะ ข้อคำถามข้อที่หนึ่ง คุณเป็นอะไรกับผมฮะ ได้โปรดตอบคำถามด้วยฮะ สงสัยแค้นฝังหุ่นแน่นอนฮะดูจากสภาพแล้วเขาไม่น่าตอบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วได้เวลาดิ้นฮะ เพนสี่คูณร้อยวิ่งเลยเอาไปหนึ่งนัดก่อนนะ แจกกระสุนฮะก็เปิดกระสุนอะไรไม่รู้ มียิงแบบระเบิดใส่หน้าผมด้วย ปืนปืนอะไรเงี้ยปืนข้าวศิลาหรือไงฮะ โอ้โห วิ่งสี่คนร้อยฮะ ทำไมมันต้องตามแต่ผมด้วยฮัลโหลฮะ คุณเป็นอะไรกับผมหรือเปล่าคุณเจสันวอฮีฮีเนี่ย แค้นผม ตั้งแต่ไหนผมเออ ผมไม่เคยทำอะไรให้คุณเลยนะ โอ้ แล้ว แล้วเพื่อนๆทุกคนกับคนดูที่รู้ที่ผมคิดว่าไงเหรอฮะเจอรอบนี้ไป ผมนั่งเครียดเลยทีนี้ เจสันว่า เจสันนาง วนเวียน เดินจงกรม เอ้ยหลุดได้แล้วได้โปรดปล่อยผมไปเถอะได้โปรดผมเฟสสองแล้วนะฮะ ได้โปรดถ้าถ้าปล่อยผมไปผมจะให้ขนมฮาโลวีนเลยฮะ ใจเย็นนะฮะ ได้โปรดปล่อยผมไปเถอะผม เออ เอา ปืนไปฮะเฮ้ยโดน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  คิดว่าผมผมจะล่วงเพราะแบบการโดดช้าของ hitbox เกมนี้นะฮะ โชคชะตาเล่นตลกกับผมอีกนะ พอฮะ คุณเจสันฮะเอาผมไปแผนเลยยอมฮะ พอเถอะฮะ เหนื่อยแล้ว ผมไม่เล่นปืนนี้แล้ว ผมจะเก็บซื้อดาบดีกว่า โอเคฮะ เหนื่อยฮะ